เออ ฮะฟังได้ก่อน
ตัวแฟนมาจากไหนแน่เดือนเพ็ญ
ตัวแฟนว่าจังได
<laughs>
โอ้ยข่อย
เจ้าเบิ่งเงาหน้าข่อยแน่สิมาลองตัวแฟนว่าจังไดพะนะ
เอาลองแล้วเอาเงินให้เล่า
เอา
โอ้
บ่ บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อันวัยรุ่นเขามาลองเด้อ
มันว่าเป็นเพลงเล่า
เออตะเพ่งเพ่งข่อยลองตะเพ่งเจ้าของได้ข่อยเป็นคนรุ่นเก่า
ครับ
โอ้เว้าหลายแล้วเอาให้พี่น้องฟังล่ำเป็นเรื่องบัดนี้เนาะ
ครับ
พอค่ะ
แม่ห้าง <laughs> ป้าแต่ละเพลงขอเดือนเพ็ญทั้งนั้นเลยนะ
<laughs> ว่าเป็นหยังค่ะกันถ้าฟังช่วงล่ำเป็นเรื่องขันเฮาล่ำได้สิล่ำให้พี่น้องฟังพี่น้องจังขอมาช่วงล่ำเป็นเรื่องเด้อ
ครับ
นะคะพระเอกนางเอกนางเอกนางร่องเพิ่นสิมาพระเอกพระร่องเพิ่นสิออกมาล่ำพี่น้องฟังให้พี่น้องฟังล่ำเป็นเรื่องมาดิรวบละตัดตอนเพราะว่ามันดึกแล้วเนาะขอบคุณเด้ออีกเทื่อนึงสำหรับรางวัลน้ำใจขอบคุณอีกเทื่อนึงสำหรับบัตรทุกใบเงินทุกบาทจากพี่จากน้องที่นั่งอยู่นี่แล้วกับพี่น้องทาง หน้าจอเนาะทางไลฟ์สดนะคะให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงสุขุสุคนร่ำรวยเงินทองนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะพี่น้องเด้อนะคะ สำหรับช่วงนี้ในเป็นกกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ